ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສຸຜູ້ສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bao Souk Indy พี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าด่านช่องเม็กเนาะเราจะเดินทางกลับบ้านพี่น้อง หลังจากมาเลาะฝั่งไทยก็ดนแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเท่าไรมื้อ <laughs> เป็นสิบมื้อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้วพี่น้องโอ้มื้อนี้แดดคัก หลังจากเดินทางมาประมาณ บ่าวสุขมาตอนนั้นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดมื้อนี้วันที่เจ็ดกะพอดีสิบวันเต็มๆเนาะพี่น้องจั่งได้เดินทางกลับลาวก็ได้ไปเที่ยวหลายบ่อนพี่น้องไปเที่ยวอุบลไปเที่ยวเวียงจันทน์วังเวียงเมืองเฟืองเนาะพี่น้องหลายบ่อนเลยมื้อนี้ก็ถึงเวลากลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วพี่น้อง กลับไปทำถนนเฮาต่อเนาะ อันก็บ่ได้อัปเรื่องอัปเดตถนนให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอันเฮาคาเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวกลับบ้านนี่ก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเรื่องถนนถนนก็สิอ่าถ่ายเป็นคลิปดีๆเนาะก็จั่งใดก็ขอบคุณพี่ไสหลายๆที่พาเลาะพาเที่ยวพี่น้องสิบมื้อเที่ยวจนแบบจนเมื่อยเนาะเห็นเด้สาวตีบสาวอาบ่าวสากล
ลอตเตอรี่ครับ
พี่ไสพี่ไสก็มาส่งฮอดดงฮอดด่านเลยเนาะได้บ่าวสากล
สบายดียอดสุข
<laughs>
จะมาลัดก่อนวะนี่
แม่นไป
สวัสดีค่ะ
ไปปั๊มบัตรพาสปอร์ตแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะอ่าไปปั๊มพาสปอร์ตคือเก่าแหละเนาะพี่น้องปั๊มฝั่งไทยแล้วก็ไปปั๊มฝั่งลาวคือที่เราเคยมากันหั้นแหละไปแล้วเข้าไปปั๊มบัตรก่อนเด้อเป็นสิเมื่อยๆมื้อนี้ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดด่านอันนี้เนาะให้อ้ายมารับคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ของฝากอิหยังมาให้อ้ายซ้ำครอบครัวหลานก็บ่ได้ซื้อซ้ำเดี๋ยวไปซื้ออยู่ปากเซเอาพี่น้องบ่มีเวลาซื้อซ้ำเนาะ <sighs>
กัน
ไป
เดินทางปลอดภัย
ไปขึ้นรถ
บ๊ายบาย
ขึ้นรถขึ้นรถสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ลาเลยเลยบาดนี้กลับฟ้า
มาแล้ว
กูไปนั่งอยู่ที่วะ
ใช่แล้วค่ะมาส่งหอค่ะ
เอามึงตัวใหญ่
นะ เชิญคุณผู้หญิง
เออเจอคุณผู้หญิง
<laughs>
คุณผู้หญิง
ไอเด้ไอคนละคนง่าย
อ๋อนี่มักสบายเอ้ยบ่เอ
บ่ลืมยังตัวเหรอ
น่าจะบ่ลืม
ไป
<laughs> ขอบคุณครับพี่ไส้ขอบคุณหลายๆครับ
ไปเจอกัน
เดี๋ยวไปนะมาเอ ເບິດກັນຢູ່ບໍ່? ນັ່ງສະຫຼັບກົ້ນກັນ ມັນຈັ່ງຊິເບິດ. ເອີ
เดินทางปลอดภัยพี่
ປອກເລີຍ. ມາແວະຄາເຟເນາະ ມັນຮ້ອນຫຼາຍ. ກິນບໍ່ອາ? ບໍ່ກິນບໍ່? ເອົາ ທາງແມ່ນບ່າວດອນ.
เก้าพันกีบเออเอาหนังกินไปเจ็บพวก
ແວະຊື້ຂອງ.
หอนเอาหอนหอนเอาหอนต้นคือไฟ
ຕອນນີ້ຮອດ ປາກເຊ ແລ້ວພີ່ ນ້ອງ.
แม่ซื้อ แคมทางปีกไก่ปีกกากินเลยเนี่ยแล้วมัน
ໄປຊື້ອັນນັ້ນກໍໄດ້. ເອີ ບໍ່ຊື້ດອກ ໄປເມືອເລີຍ ເມືອກິນຢູ່ເຮືອນ.
แม่ซื้อของกินแคมทางเลย
กระเทอะ
ເພື່ອຊິຮອດ ຮອດປາກເຊແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ຈັກຊິຖ່າຍຄລິບຈັ່ງໃດ. ເອົ້າ
เปียกเปียก
ອັດກັນເມືອພີ່ນ້ອງ.
ตำรวจ
ໄອ້ດອນມາເອົາເນາະ.
โอ้ยเบิร์ดเลยเนาะมีแต่ชัดจวดเมื่อนะบัดนี้
ด้วย
ເອີ
ของสุกเอาหรือบ่
ບໍ່ ໄປແວະເອົາຢູ່ພຸ້ນລະ ສະພາຍ ອະນຸສິດສະພາຍ. ອັນນີ້ເມືອງປາກເຊ.
แดดหอนทั้งอยู่แดด กับบิดแดดเถื่อนทำร้อนเนื้อย่างก็ไปตลาด
ທະນາຄານຫຍັງນີ້? ໂອ້ ປະກັນໄພ ປະກັນໄພ. ໂຄງການຫຍັງເດ້ໂຕນີ້ເນາະ. ສັ່ງເອົາ ສັ່ງເອົາ ປາກເຊກໍໄດ້.
ไก่ทอด
ອືມ
กินบ่
ເອີ ໄກ່ທອດແວະບໍ່ຫະ?
ไก่ทอดบ่
ອີກບໍ່ຫະ?
ไป
ບໍ່ ປິດ ປິດ
ไป
ປິດທຸກໆວັນສິນລະວະ.
น่าจะเป็นวันศีลนะมึง
พี่พอดผมว่าเนี่ยมันก็โทรมาหา
ບໍ່ໄດ້ຝາກ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງເບິດມື້ເບິດເວັນເນາະມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍຄັກພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຊົ້າແຮງ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍເລີຍແບບເມື່ອຍຫັ້ນນະ ຕື່ນນອນເລິກແລ້ວກໍລຸກເຊົ້າ. ຂອງຄົບແລ້ວເນາະ ມາຮອດ. ເອົ້າ ມາແບ່ງກັນເບິ່ງ ຊິເອົາໃຫ້ບັກດອນນຳໂຕນີ້ ບໍ່ໄດ້ອີຫຍັງຂອງຝາກມາອີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບ່ງປາກັນເບິ່ງ. ຂອບຄຸນພີ່ໄຊເດີ້ ເພິ່ນຊື້ປານີ້ໃຫ້ຄົນລະສາມຖົງເນາະ. ນີ້ ມັນມີສາມແບບແມ່ນບໍ່? ໃຊ່ປະ?
คนบ่
ນີ້ເລີຍເນາະ.
เออ
ແມ່ນລະວະ?
เออตูบ่มีสายเลยตัวเอากระเป๋าใส่เครื่องกูเดี๋ยวเอามาในกระเป๋ากูกระเป๋ากู
ນ້ຳມັນກໍເຕີມໃຫ້ບ່າວດອນຢູ່ເນາະ.
กำลังมาเลย
ດອນມາເປີດເອົາເບິ່ງ ເປີດເອົາຄົນລະເຄິ່ງ ຢ່າງລະເຄິ່ງ. ເອົາ
เบิร์
ອືມ
คือกันเหรอ
ນີ້ອັນນີ້ລະ ຢ່າງລະເຄິ່ງ ມັນຄືກັນ.
ต่างกันเหรอ
ເອີ ນີ້ເປີດເອົາ ເອົາຖົງ ຕີບ ກູເອົາຖົງອັນນີ້ມຶງອອກເດີ້ ເອົານີ້ ດຶງເອົານີ້. ເອີ ໃສ່ບັກດອນໃສ່ປາ.
แบ่งเอาโลดอย่างละครึ่งนี่เอาสามอัน
เบิ้งเบิ้ง
บ่ได้หยังเลยพี่น้อง เออ พอแหละเฮือนมึงหน่อยฮะ
เกี่ยว
<laughs> เอาตัวนี้กับตัวนี้
มันจะเข้าอีก มันจะเข้าบอกจริงๆมาก
เออเอาตัวนั้นนำแบ่งอย่างละครึ่ง เอาไปปิ้งแกล้มเหล้า
ตัวนี้บ่แซ่บ
ว่าบ่ ปลาอิหยังวะอันนี้นะเขาเอาเฮ็ดเมนูหยังเดียวเนาะ
ของเครื่องอีอาก็ได้เฮ้ย เอามาเอามา
แบ่งเอาโลด
ดูเลยว่าเสีย
เอาส่ำใดก็เอาหลายๆก็ได้ ครึ่งกัน
อ่ะพอละ
เอาอีกติ
อันนี้เขามาแอบมาได้อยากเตะกันนอน
เนี่ย
บ้าไอ้เวอร์เอง
เอาพอพอพอ
แก๊สลมพัดนี่ เอาซุกเลย
เอา
ไปอุ้มบน
ขาตั้งกล้อง
เมื่อไหร่บอกเพื่อนแต่ว่าตัวนี้เราก็มาไปพ่อดีใส่อกมันออกเลย
เออขนออกมาให้นะ เอาวางลง จับมาน้ำมันเนี่ย <laughs> สาวอินเตอร์พี่น้องเอ้ย อืม
โอ้ย
ฮอดบ้านฮอดเทือนเลย เอาอันนั้นมาติ อันนั้นเงินพันหนึ่งหันไอ้ก้นเอาให้หรอบ่
เอาพี่ใส่เอาให้
เออ เดินพันกว่าบาท
ตอนนี้มาหอดบ้านเลยขอบใจไอ้รอนได้เลย
Thank you
ใจได้ไอ้รอน
โอเค
ได้นักไปแล้วผ่าคุณอะทงกับอโป ของฝาก
เอาให้หน่อยนะ
นี่ยัง
กูแหละก็มันมันฮะ
สูสูมีถุงบ่ เอาใส่น้ำกันสักก้อนอ่ะ
ใส่หลายๆเนาะ
มันจะชิยก เอาใส่น้ำกันของกูตัวใครแหละวะ แบ่งให้เรา ยัดใส่หันแหละมันตอนตะบิดยังพอดีอยู่ ใส่ ของกูแหละ
แกแล้วบ่
เออ
เดี๋ยวแล้ว
ข้ามเฮือแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านพอดี บ่ายสามโมงครึ่ง เขาออกอ่า ตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงเนาะ ประมาณเก้าโมง เขาได้นอนคงจะดีตอนนี้นะ พอดีอันนี้ครับเพื่อขามเนาะพอซาตีมาเอาพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าของมันหลาย ของฝากว่าสิซื้อหมากใหม่ก็ มันหนักหลายพี่น้องก็เลยว่าโอ้ย มันยากถือนะ มันเมื่อยแน่คันบ่เมื่อยนี่ก็สิซื้ออยู่หมากใหม่หิ้วตะลุงตุงนิ่งมา
หลายอย่างเลยเนาะ
อืม อ้ายบ่ฮอดซ้ำ
ได้จริงบ่ให้ <coughs> โทรศัพท์เนาะมีแต่เครื่อง
บ่มีเพราะเครื่องนะบ่ได้เล่นโทรศัพท์ แม่เอาสิหอดแต่เครื่องเขามาเอาดัง
ของอีของอีแก้วแต่แม่มันขับถิ่มทันว่าน้อย
<laughs>
<laughs> ไปเฝ้ากาปลาไก่กินกาเราจะขายไปเฝ้ากาสองมือเบิดเลยกา
ยากแล้วบ่กะ
กะลำหน้าวะมันหน้าไปลำหน้าปลาเขาลำจ้างเขาลำเบิดจ้าง
แล้วหรือว่าอะไร
หลังบักแรงย่างมืออื่นเขาก็แล้วแล้ว
เออบ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ้ยอีนี่อื่นก็ได้เอาเด้
อื้อกูบ่ได้ไปซอยมันเย่ต้มไก่ไม่ตีบกูสิไปซอย
เดี๋ยวเลยสู้กูชอบไปเลย
<laughs> เอาไปผูกตีเอาไปผูกดึงแข็งๆเนี่ยขึ้นทางเหือกบ่เอา
อาสาไปคือให้
ไปขนของอาโปบัดนี้เฮาซาอาโปก็ไข่เนาะตายแล้วบ่จัก
เบิดจ้ะมือจนจัง
ซักยา
มือจะขาดเสือ
เข็มหนึ่งก็สอง
มือเป็นหยังจะว่าจัง
เอามันไข่ยังดิ
มันไข่
มือใคร
โม่ไข่บ่โตมันแต่ว่ากินยาแล้วมันก็ลงมือ ไก่มือ
มันเดินมาหามือมึง
จองมือแจงเขา
ใครคือเก่าอีกนะ
อืม
เก่ามันนั่นแหละอ่ะถือไปบนักนี่
มันบ่เบิดดอก
เพิ่นบ่ได้พักผ่อนเด้ไข่ติเพิ่นอาอาโป
เออไปมือมือเสือบ่อากินเดียวนี่
เฮ้ยว้าว้าว้าไปยังถือกระเป๋าให้บ้านนะฮอดบ้านแล้ว พี่น้องโอ้ยแม่ครับอ้าวเป็นจังไงลูกชายโอ้ยคิดฮอดพ่อว่าลูกชายลูกสาวใหญ่แล้วว้าววันนี้ก็คิดฮอดมาสมศักดิ์อ้าวเพิ่นนี่เด้
พี่น้อง
โอ้
สบายดีเด้อ
สามีแม่เฮ็ดหยังอีแม่ไปไส
บ่ได้เฮ็ดหยังนอนเล่นได้อีซังแน่
เมื่อยเด้ฮอดบ้านฮอดเฮือนบ่มีหยังของมาฝากพี่น้องเอ้ย
ของกิน
แต่แต่ของกินคือมันจะมาแต่ปากเซ่หั่นแหละ <laughs> บ่มีอิหยังมาแต่ตัว
จังได้ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่แต่ว่าเมื่อยคักอีหลี
ไปเที่ยวจังสิแหล้ว
อืม
ม่วนแต่ก็เมื่อย
เฮ็ดหยังฮอดไสล่ะถนนหนทางเฮาพี่น้องเอ้ย
พูดฮอด การล่ะ
ก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนอีแม่ไปไส
มาสิเฮ็ดอันนี้ได้ว่าสิเบิ่งกันตอนไหนก็
โอ้พ่อนี่เฮ็ดอิหยังไปตัดไม้มาล่ะสบายดีอ้าลูกชายเฮาคิดฮอดได้อนี่เนาะลูกชายเอาจุ๊บๆเอาจุ๊บๆมาฮอดเทื่อนี่คือเงียบแต่สู้คือบ่มีอิหยัง
เอาไปกรุงเทพกรุงเทพ
ไผไปกรุงเทพแน่ฮะ
มีแต่อาย
หมอรัดกับอ้ายเพิ่น
มันซื้ออันนั้นมาเขา มันสิเน่า
ใช้ป่านบ่าวบ่มีของมาฝากให้เจ้าสั่ง <laughs> บ่มีของฝากสั่ง นี่น่ะได้ป่ะเดี๋ยวฝากเค้ก อ่ายังเค้กเอาให้เนาะ อืมเอาเมื่อยฮะบ่ได้เค้กยัง บ่แม่นว่า
หายดีไป หาหาบัก
กินข้าวก็ยัง บ่ทันได้กินข้าว
บ่ทันได้กินข้าวซะ
อืม
กูก็ยังทันกินข้าวเทะ
ข้าวเช้าข้อยยังบ่ทันได้กินแต่เช้า
ไก่
เอามากินได้ปะ หิวข้าวแห้งๆตอนนี้ เอ้ยปลาหมึก ใช้ป่านแป๊บสุรัตสุรัต <laughs> แป๊บปลาหมึกเฮือนเดี๋ยวตีมาให้อ้ายหน่อยไป เออ อ้ายสิเฮ็ดกินนี่ เฮ็ดปลาหมึกกินก่อน กินแล้วก็นอนบัดนี้ กินข้าวก็ยัง โอ้ยหิวข้าวแห้ง
เอาบ่ปลาทู
เอาอยู่ อันนั้น เอาเอาอันนั้นไปอันนี้คือปลาหมึก เดี๋ยวสลัดเอามา เดี๋ยวก็มาแล้วเนาะพี่น้อง ปลาสุกบ่ละยังมาฝาก ของไปไว้
เอามาหุ้งมาแต่ใส่ซื้อบ่
ได้สลัดเอามาเลย อย่างไว้สลัดเอาไปลวกเอาไปอันนั้นข้าวตู้อบกิน
ยัง
ปลาหมึก บ่มาจักเทื่อ กินข้าวกันพี่น้องอีแม่ได้อิหยังกิน มากับตัวใหญ่ขึ้นแล้วร้านลูกสาวเขาได้นี่ทอลักกี้คิดฮอดวะคิดฮอดพ่ออยู่บ่ฮะสบายดีมั้ย โอ้ยของค้าง กินข้าวก็ยัง ไก่ ล้างมือก่อน
อันนี้กินข้าว
ไปเบิ่งช่องแล้วก็กลับมาบ่
แม่น ไปพี่น้องโอ้ พักเข้าเป็นแหละน้องปลาฮด <laughs> น้องปลาอยู่เพื่อนนะบดเอ๊ะน้องปลาเนี่ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอันนั้น ไปอัปเดตถนนกันพี่น้องพาไปเบิ่งไปส้มก็ได้ยาวทำได้เด้อพี่น้องเอ้ย นับตั้งแต่มือเข้าไปเนาะก็สิบมือแล้ว แต่ว่าก็จะหยุด ก็จะเพิ่งเฮ็ดประมาณมือที่สามนี่แหละมือที่สองที่สามพี่น้อง มามาเลาะมาเบิ่งถนนหนทางบ้านเฮาก่อนอู้ บ่อนนี้เขาจะเฮ็ดบ่อนลงอู้สวย อันเฮามีถนนคอนกรีตขี่นุ่มดากเลยเด้อพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ก็เจ้าเฮ็ดฮอดนี้พี่น้องเอ้ย นี่พ่อบ้านสุกมาเด้อพ่อบ้านสุกเด้อ เบรก ไปลงสายปาน ອັບເດດຖະໜົນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ປາດ ໄຫຼໄກເຕີບແລ້ວນີ້ນະ ຕອນນັ້ນຕອນ Bao souk ໄປເຂົາເຈົ້າຫາກະຮອດບ່ອນຫັ້ນເນາະ ບ່ອນຫັ້ນເຫັນບໍ່ ບ່ອນກອງກອງໄມ້ຮະ
ลูกดาว
ກໍເຈົ້າກໍກຳລັງເລີ່ມເຮັດບາງນີ້ລະ ບາງສອງສາມມື້ກ່ອນມາ ມາເບິ່ງມາເລາະເບິ່ງບັດນີ້ ໂອ້ ພໍ່บ้านสุกกลับมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เหยียบได้แต่บ่นี่นะ แม่นซะบ่ โอ้ฮอดพี่แล้วพี่น้อง ฮอดบันไตแล้วเนาะฮอดบ่อนท่าครัวเหรอ หลังจากเข้าไปโดนๆมัน สบีได้สบายดีฮอดนี่แล้วเนาะไกลไว้อหลี
สบายดีสบายดี
ขุดหยังนี่นะ
สั่งบ้านทอบ้านทอ
ฝังท่อ ฝังท่อน้ำพี่น้อง ฝังท่อหูน้ำ
มาสิเมื่อไรที่หัวหน้าประเทศก็ได้บ่ได้เมื่อ
โอ้ยไก่สิสุดบ้านเลยเด้นี่พี่น้องถนนคอนกรีตบ้านเฮานี่นะ ยังอีกน้อยหนึ่ง
อย่าต้นก็จะปวดมาจัก
สั่งมาหอบใหม่จักต้นซะ หอบสอง
หกต้น
หกต้น
โอ้
หกต้นพี่น้องปูน ไกลเติบเลยเด้อหอดแถวนี่ล่ะ มื้ออื่นก็น่าจะหอดยาวเติบเนาะมื้อละประมาณ สิบเมตรเพิ่นอันเฮ็ดกันเนาะพี่น้องคอยเฮ็ดไปทีละหน่อย คอยเป็นคอยไป
บ่ ได้อีกหกต้น ผู้ที่สุดบะ สี่ต้นเนาะแต่ผู้ไหนสี่ต้นแต่ผู้แต่กองหินก็มาเอาเป็นบ่
อืม
สี่ต้นแต่กองหินมา
วันนี้เพิ่นสิใส่เป็นอันท่อพี่น้องเพราะว่า น้ำมันบ่มีบ่อนไหลเด้ให้มันไหลลงอัน
สามต้นมาหอดนี่
อันทุ่งนาเลย
แต่กูมองมันแต่ไกลอยู่ได้สามต้น สามต้นเขาเยอะกว่าเกลืออีกสามต้น บ่ได้เอาไปเกลือ
ปูนยังจักต้นซะตอนนี้ ยังสามต้น
สามต้นที่เดียวเอาแต่ก็มัวมันแต่ไกลมันบ่ ถึงว่าสามต้นนี่อยู่ได้ประมาณ
สามต้นหกสิบกระสอบพี่น้อง อันนั้นเป็นทาครัวเนาะครัวสะพานก็มันอยู่นี่เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ และบัดแล้วบัดอะไรคือจะว่าง่ายเลยขี่รถจักรก็เลย บ่เจ็บกดอย่างแบบตรึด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 
สี่เมตรแล้วบ่ สามเมตรตาย
เด้อบัดหนึ่งเด้
ว่าอะไรกันที่สี่มันบอกกันที่สี่
ยังอีกบ่ไกลพี่น้องทางบ้านเฮาใกล้ๆนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง โอ้สายป่านมากกะลินอันนี้เลย กินขี้หินขี้ทรายเลย มันสิเข่าหัวจะหันสายป่านจะลิน อันนั้นหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งฮอดบอนใดจะสุดเนาะยังอีกน้อยนึง เห็นบ่ ว่าสุกสิซูมไปให้เบิ่ง ขาด เงินอีกหลายเติบพี่น้อง Bao souk ไปเล่นไปเที่ยวก็ อัน ได้เงินสมทบทุนมาอยู่เด้อตอนนี้หมื่นกว่าบาทแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งคลิปหน้าเนาะ เพราะว่ามันสิสับสนกัน เดี๋ยวบัดมาถ่ายคลิปอัน เฮ็ดทางก่อนจังสิว่า เรื่องอันนั้นเนาะเรื่อง ยอดเงินสมทบทุนเหาะสาม มีคนอันเพิ่นส่งมาผ่าน Bao souk อยู่ถึงว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่บ้านพี่น้องเพิ่นก็ยังอันนี้สมทบทุนมาน้องนิวสบายดี
สวัสดีป่าลูก
จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเอง
ที่ขาย
อัน มีหลายคนว่าอ้าวคือปัถาผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดให้เด้อพี่น้อง มัน <laughs> มันบ่มีไผมาเฮ็ดให้เนาะเราเลยเฮ็ดเองถ้ามีโอกาสแน่ก็ได้ว่า หาเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านชาวบ้านเพิ่นก็ เป็นแห้งเนาะเฮาได้เงินมาเฮาก็เอามาให้เพิ่นซื้อหินซื้อทรายซื้อปูน ส่วนกำลังแห้งเฮาเฮ็ดเองพี่น้อง พัฒนาชุมชนตัวเองพี่น้อง ไปเที่ยวสิบวัน คิดฮอดบ้านอยู่ได้พี่น้องเอ้ยไปเที่ยวกันเลย นี่ปูนแม่นปูนที่มันเหลือเนาะพี่น้องเพิ่นว่ายัง หกสิบสอบหรือว่าสามตนเนาะ เสียดาย Bao souk มาสะแบบบ่ได้ถ่ายไว้ตัวว่า before and after เนาะพี่น้องแบบว่าตอนมีคนกรีดกับตอนบ่มีหั้นนะ วันนี้ได้อยากแคบแน่ วันนี้ ให้เขาเจ้าหมางหัวออกนี่น่าจะโอเคอยู่ ไปสิขุดหูท่อได้ใส่ท่อ ใส่อันนี้ ไปใส่บ้านเมื่อไป ไปไป พอแหละมันถ่ายให้ ป้าลุงคนนึงไปเมื่อเบาสิเมื่อนอนเบาบ่ไหวแล้วนี่ตาสิหลับละ เมื่อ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  ใช้สันท่อคือบ่เห็นท่อ
ก็อยู่วัด
โอ้
ท่อวัด
ฮะ อ้าวจะเอาไปใช้สเกิร์บเจ้า ไปเอามา
ลุงตุ้ยว่าคนคนว่าทอยาง ไอ้เวียนเบิ่งว่าเกือบตายลุงตุ้ย
เพิ่นหันไปหามต่อ
ลุงตุ้ยแต่ว่าเอาเฮ็ดตักไว้เนาะหันใจก็บ่ออกหันใจก็บ่ติดเลย
จากมันเพิ่นถาม
ไปพี่น้องกลับไปไปย่างย่าง <laughs> บ่ทันแห้งปานใดจะถืบหลายหลาย ຍາວເຕີບແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ โอ้ย ทางถนนคอนกรีตแล้วแล้วก็แบบเปลี่ยนไปแล้วเนาะบ้านเฮา ดูแบบอันนี้แบบ คือทันสมัยนี่จักหน่อย <laughs> ไปจอบสวนผักกันนะ โอ้ยบ่ได้อยู่โดน มีแต่น้องปลานี่เนาะฮดผักให้พี่น้อง บ่ได้ของมาฝากน้องปลานี่ซ้ำ เดี๋ยวสิเอาอันนั้นได้ไปให้เพิ่นปลาหมอกปลาหมึก
ขายว่าคือ
ไป ผักเฮา
เกิดอะ
อู้มันหวานมันเป็นจุ่มลายโพดพี่น้อง <laughs> อันนี้ผักสลัดเนาะ
แล้วปลาโหด
มันสิบงตอนใดเด้ผักสลัดเท่านี้นะ อันนี้ผักคะน้าคะน้านี่น่าจะบงได้ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพุ่นน่ะ อีกสี่ห้ามื้อเนาะ จังสิบงมันซะทานป่งใบงามๆก่อนนี่ก่อน โอ้ <laughs> อันนี้ผักกาดหิน ติดโพดครับ อันนี้แบบบ่ได้บงเลยพี่น้อง อันนี้ผักกาดดอกผักกาดดอกนี่ก็น่าจะแบบได้บง
กัดดอก
ผักกาดดอกนี่พอดีบงล่ะ งามมันดีพี่น้องเลย บงหลายละ อันนี้จักผักกาดอิหยังบุ ป้าออกที่เป็นที่ ป้าที่ตัวอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อล่ะมันสิเพะของมา อันนี้โอ้ยจะเป็นมั่วขออภัยพี่น้อง ออกที่อันนี้ผักอันนี้อันนี้บักกะโพดกะโพดนี่เป็นอะไร งามเลยพี่น้องบักกะโพดเฮา อืม
โหด
สิบงจังได๋เด้เนาะบัดนี้เนาะสวนผักเฮานี่ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นผักอ่าผักโขม ผักโขมก็เกิดบ่ได้ ส่วนนี้เป็นผักหอม โอ้ยผักหอมก็เกิดเลย นี่หอมบัวเด้อพี่น้อง คือมาเหี่ยวคักแท้ เป็นตาได้กินอยู่ว่าผักหอมบัวเฮา อันนี้เป็นผักอ่าตังโอตังสายเนาะ เกิดซะอันนี้ผักอันนี้ สิเป็นเดือนละ ผักตั้งสาย
แต่ว่าตรงนี้ยัน ยันขยับพักเจ้า
โอ้ผักหอมป่นเด้อนี่แม่นบ่เกิดเซยเด้ ใบสะระแหน่นี่ บ่าวสุกปลูกไว้แถวๆนี้แหละ อืมผักหอมเปรย์ก็เกิด
ฮอตหาย
เจ้าเอาบ่หดให้บ่าวไปย่างเบิ่งบ่าวสิเลาะเบิ่งผักอันนี้ผักหอมป้อม กับผักชี
ฮอตให้เจ้าเด้อค่ะ
อืมบ่แม่นเอื้อยปลาบ่หด
ไปฮอตตอนนี้นั่นเลย
มื้อเช้านี่บ่ได้หดเด้อนี่ ได้บ่หดอยู่ว่ะ
ตอนนี้บ่ได้ฮอต ตอนนี้ฮอต
เอ้ยมาเบิ่งหมักถั่วกันพี่น้อง คิดฮอดสวนผักเรามากโอ้อันนี้ผักสลัดคือกัน
นี้บ่ได้
ป้า <laughs> มันก็เป็นจุ่มคักแท้ พี่น้องเอ้ยโห มันสิบงบงได้อยู่บ่เนี่ยนี่มันอ่อนลายเพียมันเบี้ยมัน อืม คือจังสียังบ่ไข่เนาะ
มันบ่ได้เกิดเหยียบได้อยู่นะ
ດຽວว่าสุกมื้อหน้าสิมาดกออก โอ้ <laughs> บักเขือเด่นบักเขือเทศเฮาเป็นเซยโหเป็นบักหลายๆมันปาติโตเป็นหลายโพดนี่ได้ดกออกอีกแล้วนี่โอ้แครอทเฮาเป็นอยู่เด้อนี่ไผว่าแครอทบ่เป็นนี่เด้
เป็นเด็ก
ต้นแครอทเด้อนี่นะพุ่นอันนี้เป็นต้นมันเผามันเผาก็จนเป็นเท่าไดง่าแหละ
มาซุก
อืม
สมัดมุน
อันนี้บักแตงเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาเดือกเด็ดออกเนาะเด็ดเด็ดให้เหลือแต่อันหนึ่งสองอันผู้หากระปงก็มีบักแตงข่อยก็ได้อันนี้บักทั่ว <laughs> เกิดแน่บ่เกิดแน่พี่น้องอันนี้บักแตงตัวบ่เกิดก็มีตัวเกิดก็มีโอ้ยบักแตงนี่บ่มักเกิดเฮ้ยเกิดยากขนาดผู้
เอ้ย
ตายไปได้พี่น้อง
จะเต็มก็
โอ้ยคือตายเบิดเนาะบัดนี้บักแตง <laughs> เป็นตาได้กินอยู่บ่แต่ว่าบักถั่วนี่สบายเนาะงามเลย
ตัวยากอยู่
อืมบักแตงนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็กำลังเกิดถั่วบักแตงโมนี่บ่เกิดซ้ำบักแตงโม
แตงโมนี่ว่าเกิดซ้ำแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆไปเบิดพอมื้อหน้าจังมาเบิ่งปะเลาะมาเบิ่งเวียกงานอยู่บ้านอยู่ซ่านอยู่เฮือน
ดอกมาเป็นเนาะ
อืมบ่าวสิไปหานอนกัน
จะนอนปะ
ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อกลับมาฮอดบ้านฮอดเฮือนเลยขอบคุณพี่ใส่หลายๆขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เอิ่ม
จะนอนฟังฟัง ฟัง
support สนับสนุนเนาะทีมงานพวกบ่าวสุขพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย